สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่รักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกับคุณครูเมธินีศรีแก้วกุลเช่นเคยค่ะ ในวันนี้นะคะนักเรียนเรามาเรียนรู้อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าของเล่นและของใช้ ซึ่งจะเป็นการทบทวนบทเรียน เรื่องของเล่นและของใช้นะคะนักเรียน เมื่อเรียนจบบทเรียนนี้แล้ว นักเรียนทุกคนจะได้ทำแบบทดสอบท้ายหน่วยการเรียนรู้ ประจำหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนจะต้องตั้งใจเรียนและทบทวนบทเรียนไปพร้อมๆกับครูเมย์ค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเรียนรู้เนื้อหาพร้อมๆกับครูเมย์ได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทบทวนในเนื้อหานะคะ เรามาทบทวนแผนผังประจำหน่วยการเรียนรู้ที่ห้า เรื่องของเล่นและของใช้กันก่อนนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ห้า ของเล่นและของใช้จะประกอบด้วยสามหัวข้อที่สำคัญคือ หัวข้อที่หนึ่ง ของเล่นและของใช้รอบตัว หัวข้อที่สองนะคะ วัสดุที่ใช้ทำเป็นของเล่นและของใช้ และหัวข้อที่สามนะคะ การจัดกลุ่มวัสดุโดยใช้สมบัติของวัสดุเป็นเกณฑ์ สำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ จะตรงกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดดังต่อไปนี้นะคะ มาตรฐานการเรียนรู้ ว สองจุดหนึ่ง ตัวชี้วัด ป หนึ่งทับหนึ่ง อธิบายสมบัติที่สังเกตได้ของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุ ซึ่งทำมาจากวัสดุชนิดเดียว หรือหลายชนิดประกอบกัน โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ ตัวชี้วัด ป หนึ่งทับสอง ระบุชนิดของวัสดุและจัดกลุ่มวัสดุตามสมบัติที่สังเกตได้ นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่า สิ่งไหนเรียกว่าของเล่น และสิ่งไหนเรียกว่าของใช้ จากภาพตัวอย่างนะคะนักเรียน ภาพด้านบนสุดนะคะ สามภาพแรก จะเป็นตัวอย่างของของเล่นนะคะ ซึ่งจะทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกัน ส่วนภาพด้านล่างนะคะ จะเป็นตัวอย่างของของใช้นะคะนักเรียน แล้วเรามีเกณฑ์ชนิดใดบ้าง ที่ใช้บ่งบอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของเล่นหรือของใช้ เราจะไปติดตามกันในเนื้อหาต่อไปเลยค่ะ จากภาพตัวอย่างในสไลด์นี้นะคะ นักเรียนก็จะเป็นภาพตัวอย่างของของเล่นและของใช้ที่อยู่รอบๆตัวเรา ซึ่งนักเรียนเองอาจจะเคยเล่นเมื่อสมัยยังเป็นเด็กนะคะ และของใช้บางอย่างนักเรียนอาจจะใช้ในชีวิตประจำวัน ยกตัวอย่างเช่น ดินสอ ไม้บรรทัด กรรไกร เป็นต้นนะคะนักเรียน ของเล่นและของใช้รอบตัวเหล่านี้ อาจจะทำมาจากวัสดุหลากหลายชนิด ยกตัวอย่างเช่น พลาสติก ไม้ ยาง เป็นต้นนะคะนักเรียน แล้วของเล่นและของใช้มีความแตกต่างกันอย่างไร เรามาทราบคำตอบในสไลด์นี้กันได้เลยนะคะ ของเล่นคือสิ่งของใดๆที่เด็กๆใช้นำมาเล่นเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินและมีความสุข ยกตัวอย่างเช่น ตัวต่อ ตุ๊กตา หุ่นยนต์ ลูกฟุตบอล เป็นต้นนะคะนักเรียน ส่วนของใช้นะคะ ก็คือสิ่งของใดๆที่สามารถนำไปใช้งานได้ ยกตัวอย่างเช่น เสื้อผ้า รองเท้า กรรไกร เก้าอี้ โทรศัพท์เคลื่อนที่ หม้อ กระทะ เป็นต้นนะคะนักเรียน เห็นไหมล่ะคะว่าของเล่นและของใช้มีความแตกต่างกันตามประโยชน์ของการใช้งานนั่นเองค่ะ จากการทำกิจกรรมในบทเรียนในกิจกรรมที่ ห้าจุดสอง วัสดุที่ใช้ทำเป็นของเล่นและของใช้ที่นักเรียนเคยทำมาแล้วนะคะ เราสามารถจำแนกได้ว่าสิ่งของที่อยู่รอบตัวเรานั้นมีทั้งของเล่นและของใช้ ซึ่งของเล่นและของใช้ต่างก็ทำมาจากวัสดุหลากหลายชนิด ยกตัวอย่างเช่น ทำมาจากไม้ ทำมาจากพลาสติก ทำมาจากผ้า ทำมาจากแก้ว ทำมาจากยาง ทำมาจากอิฐ ทำมาจากหิน หรือทำมาจากกระดาษ เป็นต้นนะคะนักเรียน ยกตัวอย่างเช่น เก้าอี้ในภาพนะคะ เป็นเก้าอี้ไม้ซึ่งทำมาจากไม้ค่ะ และภาพต่อมานะคะ เป็นภาพของเครื่องบินของเล่น ซึ่งเครื่องบินของเล่นนี้ทำมาจากพลาสติกค่ะ นอกจากนี้นะคะ ของเล่นและของใช้บางชนิด อาจจะทำมาจากวัสดุเพียงชนิดเดียว หรือทำมาจากวัสดุหลายชนิดประกอบกัน ยกตัวอย่างเช่น ลูกบอลในภาพนะคะนักเรียน ทำมาจากยาง ซึ่งเป็นวัสดุเพียงชนิดเดียว และตัวอย่างต่อมานะคะ เป็นภาพของพัดลม ซึ่งพัดลมทำมาจากพลาสติกและโลหะ นั่นหมายความว่าของเล่นและของใช้บางชนิดทำมาจากวัสดุที่มีทั้งชนิดเดียว และมีทั้งหลายชนิดประกอบเข้าด้วยกัน ทั้งนี้เพื่อให้มีความเหมาะสมต่อประโยชน์ในการใช้งานนั่นเองค่ะ ความแตกต่างของการนำวัสดุแต่ละชนิดมาทำของเล่นและของใช้ วัสดุที่ใช้ทำเป็นวัตถุที่เป็นของเล่นของใช้มีมากมายหลากหลายชนิด เช่น ผ้า แก้ว พลาสติก ยาง ไม้ อิฐ หิน กระดาษ โลหะ วัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติที่สังเกตได้ต่างๆกัน เช่น สี ความนุ่ม ความแข็ง ผิวขรุขระ ผิวเรียบ ความใส ความขุ่น การสามารถยืดหดได้ ความสามารถในการบิดงอได้ สมบัติที่สังเกตได้ของวัสดุแต่ละชนิดอาจจะเหมือนกัน ซึ่งสามารถนำมาเป็นเกณฑ์ในการจัดกลุ่มของวัสดุได้ เรามาดูสมบัติของวัสดุแต่ละชนิดที่เรานำมาทำเป็นของเล่นและของใช้กันค่ะ เริ่มจากผ้านะคะ ผ้าเป็นวัสดุที่มีความอ่อนนุ่ม มีผิวเรียบ ยืดหดและบิดงอได้เล็กน้อย นิยมนำไปตัดเย็บขึ้นรูปได้ง่าย สามารถซักง่ายและแห้งเร็ว เช่น เราสามารถนำผ้ามาประดิษฐ์เป็นกระเป๋า ทำเป็นตุ๊กตา และเสื้อผ้าเป็นต้นค่ะ วัสดุต่อมานะคะ คือ แก้ว แก้วเป็นวัสดุที่มีความโปร่งใส ผิวเรียบ ทนต่อรอยขูดขีด และความร้อน ความเย็น นิยมนำไปใช้ทำเป็นขวดบรรจุภัณฑ์ แก้วน้ำ อุปกรณ์วิทยาศาสตร์ หลอดไฟ เป็นต้น สมบัติของวัสดุชนิดต่อมานะคะ พลาสติก เป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบา ไม่นำความร้อน น้ำซึมผ่านไม่ได้ มีราคาถูก นิยมนำไปใช้ทำเป็นเก้าอี้ บรรจุภัณฑ์ชนิดต่างๆ เป็นต้น ต่อไปนะคะ เราไปดูสมบัติของวัสดุชนิดต่อไป คือ ยาง ยางมีความยืดหยุ่นได้ดี บิดงอได้ มีความนุ่ม มีผิวเรียบ ไม่นำไฟฟ้า และสามารถกันน้ำได้ด้วยค่ะ สมบัติของวัสดุชนิดต่อมานะคะ คือ ไม้ ไม้เป็นวัสดุที่มีความแข็ง ทนทาน ยืดหดและบิดงอไม่ได้นะคะ คุณสมบัติของวัสดุชนิดต่อไปเลยนะคะนักเรียน คือ อิฐ อิฐเป็นวัสดุที่มีความแข็ง ผิวขรุขระ หรือผิวเรียบ อาจจะมีแตกหักได้บ้างนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ เราไปดูสมบัติของวัสดุชนิดต่อไปกันเลยนะคะ ก็คือกระดาษค่ะนักเรียน กระดาษเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบา ซึมซับน้ำได้ดี และสามารถฉีกขาดได้ง่ายนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสมบัติของโลหะ โลหะเป็นวัสดุที่มีความแข็ง มีความทนทาน มีผิวมันวาว มีความสามารถในการนำความร้อน และนำไฟฟ้าได้ดีค่ะ เมื่อนักเรียนรู้จักคุณสมบัติของวัสดุแต่ละชนิดไปแล้วนะคะ หัวข้อต่อไปที่นักเรียนจะได้ทบทวนคือ การจัดกลุ่มวัสดุโดยใช้สมบัติของวัสดุเป็นเกณฑ์ วัสดุที่ใช้ทำเป็นของเล่นและของใช้ มีมากมายหลากหลายชนิด วัสดุแต่ละชนิดอาจจะมีสมบัติที่สังเกตได้ ทั้งเหมือนกันหรือแตกต่างกัน เช่น สี ความนุ่ม ความแข็ง ผิวขรุขระ ผิวเรียบ ความใส ความขุ่น การยืดหดได้ ความสามารถในการบิดงอได้ ซึ่งการเลือกใช้วัสดุในการผลิตของเล่นและของใช้ ควรคำนึงถึงสมบัติของวัสดุที่มีความเหมาะสมกับการใช้ เพื่อให้ได้สิ่งของที่มีคุณภาพ และสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ เกณฑ์ในการจัดกลุ่มวัสดุโดยใช้สมบัติของวัสดุเป็นเกณฑ์ เกณฑ์หมายถึง สมบัติ หรือลักษณะที่เราใช้ในการจัดกลุ่ม โดยกำหนดให้สิ่งที่มีสมบัติ หรือลักษณะเดียวกัน จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะนักเรียน จากภาพตัวอย่างนี้นะคะ นักเรียนดูภาพฝั่งซ้ายมือ จะเป็นภาพของเล่น ซึ่งมาทำมาจากพลาสติกนะคะ ส่วนภาพขวามือนะคะ จะเป็นภาพของใช้ ซึ่งทำมาจากพลาสติกนะคะ ดังนั้นของใช้และของเล่นในภาพ ซึ่งทำมาจากวัสดุชนิดเดียวกัน และมีสมบัติของวัสดุเหมือนกัน เราจึงจัดสิ่งของในภาพนี้อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะนักเรียน การจัดกลุ่มของวัสดุ ในการจัดกลุ่มของวัสดุ เราสามารถกำหนดเกณฑ์ได้หลายอย่าง ซึ่งเกณฑ์ที่ใช้ในการจัดกลุ่มของวัสดุ อาจจะกำหนดได้จากสมบัติ หรือลักษณะของวัสดุ เช่น ขนาด รูปร่าง รูปทรง สี พื้นผิว หรือกำหนดจากการใช้งาน หรืออย่างอื่นเป็นเกณฑ์ก็ได้นะคะนักเรียน เพราะวัสดุที่เรานำมาทำเป็นของเล่นและของใช้ จะมีอยู่มากมายหลากหลายชนิด เช่น ผ้า ยาง โลหะ กระดาษ วัสดุแต่ละชนิดจะมีสมบัติต่างๆ เช่น ผ้าจะมีความอ่อนนุ่ม ยางจะมีความยืดหด โลหะจะมีความแข็ง แก้วจะสามารถยอมให้แสงผ่านได้ กระดาษจะมีพื้นผิวเรียบ ดังนั้นในการผลิตของเล่นและของใช้ ผู้ผลิตจึงต้องมีการเลือกใช้วัสดุให้มีความเหมาะสมตามสมบัติของวัสดุที่จะทำให้เราได้ของเล่นและของใช้ที่มีคุณภาพ และสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างของการเลือกใช้วัสดุให้มีความเหมาะสมต่อการทำสิ่งของตามสมบัติของวัสดุ ยกตัวอย่างเช่น สมุดจดบันทึก ทำมาจากกระดาษ เนื่องจากกระดาษมีพื้นผิวที่เรียบ จึงสามารถเขียนหรือจดบันทึกได้ง่ายนะคะ ตัวอย่างการเลือกใช้วัสดุในการทำสิ่งของตามสมบัติของวัสดุชนิดต่อมานะคะ ก็คือตุ๊กตาค่ะนักเรียน ซึ่งตุ๊กตานะคะจะทำมาจากผ้า เพราะผ้าจะมีความอ่อนนุ่ม ทำให้สัมผัสแล้วรู้สึกนุ่มนั่นเองค่ะ จึงนิยมนำมาทำเป็นเสื้อผ้าและตุ๊กตานั่นเองค่ะนักเรียน และอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ของการเลือกใช้วัสดุในการทำสิ่งของตามสมบัติของวัสดุ ก็คือช้อนและส้อมนะคะ ซึ่งทำมาจากโลหะ เนื่องจากโลหะมีความแข็งแรง มีความทนทานต่อการใช้งาน จึงเลือกใช้โลหะในการทำช้อนและส้อมนั่นเองค่ะ เห็นไหมล่ะคะนักเรียน ว่าวัสดุแต่ละชนิดจะมีสมบัติที่แตกต่างกัน ดังนั้นในการเลือกใช้วัสดุให้เหมาะสมตามสมบัติของวัสดุจะทำให้เราได้สิ่งของที่สามารถใช้งานและเกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนชมคลิปวิดีโอการสอนจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทุกคนไปทำแบบทดสอบประจำหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า เรื่องของเล่นและของใช้ จะอยู่ในเล่มแบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยหนึ่ง ของนักเรียนนะคะ คำสั่งก็คือให้นักเรียนใช้ดินสอระบายลงในวงกลม หน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวงนะคะ โดยแบบทดสอบประจำหน่วยจะมีอยู่ทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกัน เมื่อนักเรียนทำแบบทดสอบเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปแบบทดสอบของนักเรียน ส่งลงมาในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะคะ และก่อนส่งทุกครั้ง ให้นักเรียนเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น และเลขที่ของนักเรียนให้ถูกต้อง เพื่อคุณครูจะสามารถตรวจเช็ค และให้คะแนนได้นะคะนักเรียน สำหรับวันนี้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ของคุณครูเมธินี ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะนักเรียน โอกาสหน้าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ